ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีท่านจะเสด็จพระราชดำเนินมาที่ เมรุหลวงนะวัดเทพศิรินทราวาสเพื่อที่มาประกอบพิธีถวายพระราชทานเพลิงศพให้กับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร นะ ก็นึกถึงช่วงที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพาน ก็มีพิธีเช่นเดียวกันในการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ นึกถึงวันที่ถวาย พระเพลิงให้กับหลวงปู่มั่น ครูบาอาจารย์ต่างๆในสายกรรมฐาน แล้วก็มาครั้งนี้ก็เป็นการ ถวายพระราชทานเพลิงศพให้กับเจ้าพระคุณสมเด็จ เป็นวันที่เราจะได้พิจารณาธรรมนะญาติโยมว่าสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับลงเป็นธรรมดา กายทั้งหลายที่เราได้เห็นเนื้อหนังเอ็นกระดูกต่างๆเมื่อถูกไฟเผาไปแล้วก็กลายเป็นเถ้าถ่าน นะ ที่เราเคยยึดกับรูปกับเสียงกลิ่นรสต่างๆเคยยึดกับ เนื้อหนังเอ็นกระดูกต่างๆสุดท้ายมันก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองลมหายใจที่เคยมีมันก็หมดลงไปได้เช่นเดียวกัน เรานำมาพิจารณาธรรมแล้วเราก็เป็นผู้ไม่ประมาทขวนขวายปฏิบัติธรรม ขวนขวายเมื่อเห็นไฟนั้นแล้วก็น้อมเป็นเครื่องเตือนใจว่า จงมีไฟในใจเพื่อที่จะแผดเผาซึ่งกิเลส สะสมพลังจิตขึ้นมาสร้างพลังสติสร้างพลังปัญญาพลังปัญญามาแผดเผากิเลสในตัวเรา หลับตาแล้วนึกว่าที่ผ่านพ้นมาในห้วงชีวิตหลายสิบปีนั้นน่ะใจของเรามันมีกิเลสอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง โลภโลภเกินไปไหมหลงหลงเกินไปไหมโกรธโกรธเกินไปไหมใจร้อนเกินไปไหม ขี้น้อยใจไหม ด่วนตัดสินใจไหมรวดเร็วเกินไปไหม เบียดเบียนคนอื่นมากเกินไปไหมเบียดเบียนตนเองมากเกินไปไหม นำพลังงานของใจมาแผดเผาซึ่งกิเลสในวันนี้ แล้วต่อไปเป็นการตั้งต้น จุดไฟเพื่อที่จะได้แผดเผากิเลสในทุกๆวันต่อไปในตัวของเราอย่าเป็นผู้ประมาทเลยตั้งแต่วันนี้นะ ครูบาอาจารย์ท่านทำไว้ดีหมดแล้วเรามีหน้าที่เดินตามแนวทางของท่านไป นะจุดไฟพลังงานเผากิเลสด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เท่านั้นเองเป็นไฟส่องสว่างในชีวิตต่อไปให้ผาสุก ขอเจริญพร